สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ รายการดูดวงชะตาในคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ว่าดวงชะตาของคุณในเดือนนี้ ทั้ง สิบสอง ราศี อิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาของท่าน นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นดวงชะตาหลายคนก็ได้เปลี่ยนแปลงแล้ว นะครับ ดาวสามผู้ยิ่งใหญ่ย้ายราศีในเดือนพฤษภาคมนะครับ พอโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางคนก็ประสบความสำเร็จ บางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย บางคนก็มีปัญหาอุปสรรคนะครับ บางคนก็สมหวังบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับบุญนำพาวาสนาส่งนะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นในเดือนพฤษภาคมนะครับ ดวงชะตาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงนะ แล้วพอจังหวะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม นะครับ ดวงชะตาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงก่อนเดือนมิถุนายน หลายคนนะครับ ทุกดวงชะตาคุณมีโอกาสในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการเดินทาง นะครับ ในเรื่องของสังคมเพื่อนฝูง ช่องทางโอกาสลู่ทางต่างๆจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเบื้องพื้นดวงชะตาของคุณจรมาดี ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ บางคนอาจจะจรไม่ดี เกิดอุปสรรคปัญหาเสียเพื่อนเสียมิตร ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ดวงของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นหาโอกาสมาดูดวงชะตาอาจารย์สักครั้งหนึ่ง อาจารย์ก็จะบอกให้คุณไปโดยละเอียดยาวๆไปไปเป็นปีเลยนะครับ นะ พอเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะครับ อิทธิพลของดวงดาวในเดือนนี้ก็จะมีดาวโยกย้ายราศีนะครับ ดาวดวงแรกก็คือดาวพระศุกร์ ศุกร์นี้จะย้ายตำแหน่งเป็นประเป็นอุจจาภิมุขในวันที่สองมิถุนายนหกแปด เวลาเที่ยงคืนสิบห้านาที นะครับ เพราะฉะนั้นดาวย้ายก็มาอยู่ราศีเมษ นะครับ ก็จะเล็งชาวลัคนาราศีตุลโดยตำแหน่ง นะครับ เป็นประเป็นอุจจาภิมุข ดาวต่อมาก็คือดาวพระพุธ พุธนี้จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วครับ เสิร์ชเร็วเป็นผลดีเพราะเป็นเกษตร ตั้งแต่วันที่สามมิถุนายน สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด เที่ยงคืน สามสิบห้า นาที พุธนี้ก็เข้าสู่ราศีเมถุน กลับเข้าบ้านจะมีความมั่นคง นะครับ พอวันที่ ดาวต่อมาก็คือดาวอังคาร อังคารนี้จะย้ายราศีเดินเป็นปกติ สี่สิบห้า วัน ตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวย้ายช่วงเวลาตีห้าสี่สิบหกนาทีนะครับ ตำแหน่งอังคารเป็นอังคารยอดขุนพล นะ ต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ อาทิตย์ย้ายราศีวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีย้ายเข้าสู่ ราศีเมถุนนะครับ ตำแหน่งก็เป็นราชาโชค ดาวสามดวงนี้อยู่ด้วยกัน ส่งผลดีในดวงชะตา ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริม นะครับ นู่นนี่นั่นมีโอกาสในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ มีความรู้ความสามารถเป็นอย่างดี นะ ต่อมาอิทธิพลดาวพุธจะเดินมน นะครับ พุธเดินมนหมายถึงน้ำจะน้อย พุธมนเนี่ยในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกแปด เวลาตีหนึ่งห้านาทีพุธนี้มนเข้าสู่ราศีกรกฎ อยู่ในเรือนพระจันทร์ ดาวพุธในเรือนพระจันทร์ จันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นคู่มิตรแห่งเจ้าเสน่ห์นะ เอ่อ ก็มีโอกาสที่จะมีเสน่ห์นะครับ ในช่วงระยะเวลานี้นะ แล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับ ในดวงชะตานี่คือการเปลี่ยนแปลงโคจรของดวงดาวตามราศีจักร นะครับ ต่อมามาพูดถึงดวงชะตาจีนนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่หกเป็นต้นไป เข้าสู่เดือนม้า เป็นหยิมโง่นะครับ เป็นม้าน้ำนะ น้ำหยิมคือน้ำใหญ่น้ำในมหาสมุทรนะครับ โง่คือม้าเป็นธาตุไฟ นะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยนะครับ คนที่จะส่งผลดีกับ กับดวงชะตาก็คือคนธาตุน้ำด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำหยิมหรือน้ำกุ่ย นะ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จการติดต่อสื่อสารต่างๆนานา จะพบพรรคพวกเพื่อนฝูงให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ ในดวงชะตา ในเดือนนี้คนปีมะเมีย ปีมะแม่นะครับ จะมีความสุขแบบเพื่อนถูกใจ นะครับ คนปีมะเมียปีขานจะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากคนที่เกิดในปีขาน นะ คนปีมะเมียปีจอเนี่ยจะมีการติดต่อธุระทางด้านการเงินที่ดี นะครับ คนปีมะเมียปีชวดก็อาจจะมีความวุ่นวายใจ นะ เพราะในเรื่องของการใช้ชีวิตที่ต่างเวลากันนะครับ ในดวงชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ในดวงเนี่ยในเดือนนี้นะครับ ทิศที่ห้ามขุดเจาะก็คือทิศเหนือ นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นห้ามทุบขุดเจาะ เพราะไปกระทบซาสัวนะ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตา นะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยนะก็จะมี เรื่องราวทางด้านการบ้านการเมืองที่สำคัญใช่ไหม เอ่อ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ได้ทำคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดวงชะตาของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะครับ ในเรื่องของชั้น สิบสี่ นะ เอ่อ คุณก็ไปหาฟังกันได้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับท่านผู้พิพากษาขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่นะครับ เป็นสำคัญนะ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็ในเดือนนี้นะครับ ก็ฝากหน่อยนึงนะ เอ่อ ก็คุณทักษิณก็ในวันที่ สิบสาม ให้ใส่สีเขียวนะครับ เอ่อ ให้คุณทักษิณเนี่ยใส่สีเขียวในวันนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะราบรื่นด้วยดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมาย ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ เชื่อมั่นว่าศาลเนี่ยนะครับ จะให้ความเป็นธรรมความยุติธรรมกับทุกฝ่ายเป็นอย่างดีนะครับ เข้าสู่เดือนมิถุนาเนี่ยนะ มันจะมีความวุ่นวายมาก ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคดีความของคุณทักษิณเนี่ยนะครับ เออ ฝ่ายหนึ่งคิดอย่างหนึ่ง ฝ่ายหนึ่งคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันจะเถียงกันไปเถียงกันมาไม่จบสิ้นนะ เออ คุณทักษิณก็ไม่ต้องไปไหนแล้วครับ นะ ก็อยู่สู้ไปครับ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นครับ ก็สู้ๆไปครับ และอย่าลืมใส่เสื้อสีเขียวในวันนั้นนะครับ เออ นะ เออ พูดเท่านี้แหละ <laughs> นะ อันนี้มาต่อนะครับ ดวงชะตาในเดือนมิถุนายนนี้ ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดวงชะตาในช่วงเดือนมิถุนายนนี้หลังจากดาวสามผู้ยิ่งใหญ่ย้ายราศีนะครับ หลายคนนะ ดวงชะตาก็ไม่สบายเจ็บป่วยนะครับ บางคนก็มีเกณฑ์การลงทุนนู่นนี่นั่นนะ บางคนก็มีบ้านใหม่รถใหม่นะครับ ก็แล้วแต่ดวงชะตาพื้นดวงใครจะดีหรือไม่ดีนะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นมาพูดถึงดวงชะตาดวงแรก ซึ่งดาวโยกย้ายราศีก็คือดาวพระศุกร์ ในดวงชะตาดาวศุกร์นี่จะย้ายวันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีนะครับ ศุกร์นี้ย้ายไปเป็นอริ ในดวงชะตาความรักไม่ค่อยดีในช่วงนี้ ต้องระมัดระวังอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ในเรื่องของคู่สัญญาเจรจาตกลงในช่วงนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ คนราศีพิจิกควรทำด้วยตัวคุณเอง จึงจะดีในดวงชะตานะครับ ในเรื่องของความเสียหายต่างๆ ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีพิจิกมากนักนะ ในดวงชะตาของคุณ พูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระพุธ ในดวงชะตาดาวพุธนี้จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็ว วันที่สามมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาเที่ยงคืน สามสิบห้า นาที พุธนี้ก็เสริฐเข้าสู่ภพมรณะ ดวงชะตาในเรื่องของการติดต่อสื่อสารเอกสารสัญญาต่างๆ ต้องระวังตกหล่นเสียหาย ยื่นไม่ครบนู่นนี่นั่นระวังคำพูด นะครับ แต่ในเรื่องของสุขภาพมรณะเป็นเกษตรหมายถึงอายุยืน ดวงชะตาของคุณสุขภาพร่างกายต่างๆก็ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็สามารถรักษาให้หายได้นะครับ แต่พยายามรักษามากกว่าหนึ่งหมอนิดนึงนะครับ จะดีหรือชาวราศี โอเค อันนี้ต่อมานะครับ เมื่อกี้รับสายผู้ใหญ่นะ ในดวงชะตาของชาวราศีพิจิกเนี่ย ดวงชะตาคุณในช่วงนี้ควรดูแลตัวเองจะดีที่สุดนะ แต่ถ้าคุณจะทำศัลยกรรมอะไรก็แล้วแต่ไปฉีดโอท็อปนู่นนี่นั่น ก็สามารถทำได้ช่วงตุลาพฤศจิกา ช่วงปลายปีทำได้สักประมาณสามเดือนนะครับ ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะ แต่ในช่วงนี้ยังไม่ควร เพราะว่าอาจจะมีผลข้างเคียงในเรื่องของสุขภาพได้นะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอังคาร ในดวงชะตาดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวอังคารนี้ย้ายวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตีห้าสี่สิบหกนาทีดาวอังคารนี้ย้ายเข้าสู่ภพกัมมะ เขาเรียกว่าตนุกัมมะหมายถึงวันวันทำแต่งาน ชาวราศีพิจิกคุณจะทำแต่งานเต็มที่และโดยตำแหน่งก็เป็นอังคารยอดขุนพล ถือว่าดีเป็นอย่างมาก ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ มีความมั่นคงเข้มแข็งเป็นอย่างดีของชาวราศีพิจิกนะครับ ในเรื่องของอุปสรรคปัญหาเป็นงานของเจ้าชะตาที่ต้องทำให้ดีขึ้น แล้วประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในดวงชะตานะ ลุยงานให้เต็มที่ครับ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ ถ้าตลอดทั้งเดือนนี้ถ้าดูจากการโคจรของดวงดาวนะ ดาวอังคารของคุณเนี่ยช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเนี่ยนะครับ คุณยังเป็นคนที่รักความสงบ ไม่ค่อยชอบมีเรื่องหรือมีปัญหาอะไรกับใครนะครับ แต่พอตั้งแต่วันที่หกเป็นต้นไปยาวไปถึงสิ้นเดือนมิถุนายน คุณจะเป็นคนที่ใจสปอร์ตดีมากนะครับ ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกนิดนึง แต่พอวันที่สิบสองเป็นต้นไปยาวไป ถ้าคุณขยันแล้วรวยจะประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่ดีจะได้กินของอร่อยๆ อย่างมีความสุขของชาวราศีพิจิกนะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์ ในดวงชะตาดาวพระอาทิตย์ย้ายราศี สิบห้า มิถุนายน หกแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ดาวพระอาทิตย์นี้ย้ายราศีนะครับ เข้าสู่ภพมรณะ กัมมะมรณะ ในดวงชะตามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะครับ บางคนอาจจะติดต่องานทางไกล ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ อันนี้ถือว่าดี บางคนอาจได้งานทำเป็นงานที่อยู่ไกลเหลือเกิน หรือมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปทำงานไกลบ้านนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นผลดีนะ เพราะฉะนั้นคุณไปทำงานทางไกลไม่มีปัญหา นะครับ หรือบางคนถ้าดวงไม่ดีมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานย้ายงานตกงานก็มีของชาวราศีพิจิก นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็วางแผนในเรื่องของชีวิต แล้วก็ในเรื่องของการทำงานให้ดีนะครับ ของชาวราศีพิจิกนะ ดาวต่อมาก็คือดาวพระพุธ ในดวงชะตาดาวพุธจะเดินมน นะครับ ดาวเดินมนหมายถึงการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอ ช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้าง นะครับ ดาวมนวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตีหนึ่งห้านาที ดาวมนนี้เข้าสู่ภพสู่พระ ภพสู่พระคือชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตา และจะมีความสุขในครอบครัว พุธเข้าสู่ภพสู่พระ คุณจะมีเครดิตชื่อเสียงมีความสำเร็จต่างถิ่นต่างแดนไกล นะครับ แล้วก็จะมีโชคลาภ สำเร็จเป็นอย่างดีครับ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ การติดต่อสื่อสารเจรจาพุธเกี่ยวข้องการติดต่อสื่อสารก็จะสำเร็จราบรื่นเป็นอย่างดีของชาวราศีพิจิกในดวงชะตาของคุณ นะครับ มาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับ ชาวราศีพิจิกเนี่ยพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาที พระจันทร์เพ็ญอยู่ที่พิจิกของพิจิกดีอยู่แล้ววันนั้น มีโชคลาภได้ความสำเร็จเข้ามานะครับ แล้วก็พระจันทร์จะดับ ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หกแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที อยู่มรณะช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ให้ระวังในเรื่องของรายจ่ายเสียเงินเสียทองเครดิต ชื่อเสียงต้องระมัดระวังไว้ด้วย นะครับ แต่ดวงชะตา คำพยากรณ์เพิ่มเติมเนี่ย ในเรื่องของการงานเนี่ยยังสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะครับ ส่วนด้านการเงิน ต้องระวังนิดนึงมีคนคอยจับจ้องหรือคอยดูจะมาเพ่งเล็งในเรื่องของการรายรับรายจ่ายบัญชีต่างๆ อาจมีเกณฑ์การตรวจสอบรายรับรายจ่ายทางด้านบัญชีนะครับ ต้องระมัดระวังของชาวราศีพิจิก ในเรื่องของความรัก ระวังการทะเลาะเบาะแว้งผิดเรื่องผิดใจกันเรื่องไม่เข้าใจกันงอนง้อก็จะมีในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นก็อย่าทะเลาะกันในเรื่องของความรัก เพราะดาวศุกร์คุณเสียอยู่นะครับ ของชาวราศีพิจิกนะ ต้องใจเย็นถ้ามีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน อย่าใช้อารมณ์นะครับ จึงจะดีของชาวราศีพิจิกนะ เออ ในดวงชะตาเนี่ยถ้าดวงคุณดีเนี่ยมีโอกาสมีบ้านมีรถนะ หลายคนก็มีบ้านได้ทรัพย์สินเงินทองมีความมั่นคงที่ดีขึ้น นะครับ ก็ขอให้คุณสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติปฏิบัติธรรมต่อไป จะเป็นผลดีในดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะครับ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ